สวัสดีค่ะ สาวอุบล มารายงานโตเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไดนอถืกหวยกันอยู่บ่ค่ะ ไผถืกหวยก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อไผบ่ถืกหวยก็ ซื้อใหม่ค่ะงวดหน้าแต่ว่าอย่าซื้อหลาย สิได้เงิน ค่ะมื้อนี้ สาวอุบลบ่มีหยังดอกค่ะสิมารีวิวของไปซื้อมามื้อนี้ก็คืออัน ขาตั้งกล้อง คืออันนี้ นี่ค่ะขาตั้งกล้อง แล้วก็ ไม้จับถ่ายรูปนะคะซื้อมาสองอย่างมื้อนี้ เพราะว่ามันจำเป็นต้องใส่นะคะเวลาถ่ายคลิปมันต้องใส่ เดี๋ยว สาวอุบลสิมารีวิวอันไม้จับนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะธรรมดาในราคาไม้จับก็บ่ได้แพงปานใดดอกค่ะนี่ มันปรับได้ นี่ค่ะ งามแน่เนาะพี่น้องเนาะ สาวอุบลมักแหมขาวกับดำ มันละตัดกันดีขนาดมันปรับได้พี่น้องนี่ สาวอุบลสิ นี่ค่ะ นี่ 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 งาม เรียบร้อยน้อยๆค่ะต่อออกดี พกใส่กระเป๋าไปใส่มาใส่ก็ง่าย นะคะอันนี้ ราคาไอ้20โคนนะคะ20โคนเป็นเงินไทยก็บ่ถึงร้อย72บาทพี่น้อง ถือกิลีคุ้มขนาดไปซื้อเอาเด้อค่ะ นี่ ถ้าว่าสาว พี่น้องท่านใดสาวๆท่านใดที่กำลังเริ่มเฮ็ดคลิปใหม่เด้อค่ะเด้อ อยู่โอซานาเด้อค่ะนี่ ไปซื้อเอาเด้อจ้าเด้อนี่ ชิ้นต่อไปเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นชัดบ่พี่น้องนี่ อันนี้ มันปรับได้เนาะค่ะ อันนี้ปิดไปก่อน สาวอุบลก็บ่เคยเฮ็ดคือกันล่ะค่ะเพราะแต่ ไปซื้อมาก็เลยเปิดเบิ่ง แต่ว่าบ่ให้เบิ่งเด้อค่ะว่าได้ยี่ห้อหยังเพราะว่า บ่ได้รีวิวอันชื่อนะคะรีวิวแต่ ขาตั้งกล้อง นี่ค่ะมันก็จะเปิดออกมาแบบนี้พี่น้อง นี่ ค่ะ บัดนี้ก็นี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ อันนี้ก็หมุนแนวหมุนซ้ายหมุนขวา นี่หมุนรอบเลยค่ะ แล้วก็ล็อกไว้ ขาตั้งค่ะ สามฉากเขาเอิ้น นี่ค่ะ เป็นจั่งซี้ บ่บังหน้าสาวอุบลเบิด นะคะ พี่น้อง งามเด้คือจั่งเครื่องอันรีดผมเนี่ยแม่เนาะพี่น้องแม่นบ่นี่ค่ะขามันปรับได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวอุบลสิลองใส่โทรศัพท์ให้เบิ่ง นี่ค่ะ นี่ ก็ถือถ่ายไปจั่งซี้พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย อิหยังอะหลุด อันใส่กล้องก็ได้เด้อค่ะ อันนี้ ใส่กล้อง กล้องแล้วก็ถือ เฮาก็ถือถ่ายไปจั่งซี้นะพี่น้อง เวลาเฮาไปนอกสถานที่นะคะ ค่ะ มื้อนี้สาวอุบลก็บ่มีหยังมาเว้านำพี่น้องดอกค่ะ เพราะว่ามาเดิก นี่ก็สิ 3 ทุ่มแล้ว จักหน่อยสาวอุบลก็สิไปอาบน้ำแล้วก็สิเข้านอนแล้วค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นตื่นแต่เช้า ตื่นตี 5 ไปเฮ็ดงาน มื้ออื่นนี่แฮ่งเขาใกล้ปิดโรงเรียนนะคะ ก็เลยมันสิยากแหน่ คันซั้นมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อ สุขภาพร่างกาย รักษาสุขภาพร่างกายเด้อพี่น้องเด้อ แฮ่งโรคหลายคุมื้อนี้ ว่าอยู่ไสก็ได้ ฝากพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดติดตามช่องสาวอุบลพาลุยนี่เด้อค่ะเด้อ กดอันติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อสิได้พ้อคลิปใหม่ๆ เนาะจ้าเนาะ นี่ก็เป็นคลิป EP แรกนี่ล่ะค่ะ ก็ฝากพี่น้องติดตามสาวอุบลพาลุยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ